จะเลี้ยงหนูเดือนละแสน
ช่วยพี่หน่อยได้ปะ
อะไรนะคะ
ช่วยช่วยช่วยพี่หน่อย
ช่วยอะไรคะ
ให้พูดตรงๆเลย
พบกับรายการโกงไหมครับนะครับ อี พี นี้เจอกับดำดอทดม แล้วก็
นานาค่ะ
นานาสาวลาวนะครับ ผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอนะ แล้วก็อาจจะยังไม่กล้าบอกใคร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะครับ มิจฉาชีพใช้การขู่ ที่จะประจานหรือแบล็กเมล์อะไรเงี้ย นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะครับ นานาเนี่ยเจอมากับตัวเลย เรื่องราวเป็นยังไง
ตอนต้นก็คือดูคนที่เขาส่งลองขอมาทักมาในแชทไอจีอ่ะแล้วหนูก็เข้าไปดูเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คือใครแปลกๆจังเนี่ยเขาทักมาว่าสวัสดีค่ะตัวเองรับคนเลี้ยงดูไหมคะเงินเดือนหกหลักสามารถตกลงเงินเดือนได้เองค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยเอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆจัง หนูก็ถามไปว่าเป็นยังไงคะขอรายละเอียดด้วยค่ะรายละเอียดก็คือต้องไปคุยกับผู้ชายเอง
อ่า
ว่าต้องทำอะไรบ้างตัวเองลองเอา contact ไปตกลงดูไหมเขาทำมาอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ คือเขาก็ให้ contact ผู้ชายมาที่บอกว่าจะเป็นคนที่จ้างเราเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืมแล้วหนูก็ทักไปเขาก็ตอบว่าสวัสดีครับสนใจเหรอครับอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าผมต้องการคุยโทรคอลเวลาว่างๆนัดเจอได้แล้วก็ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวผมส่วนเงินเดือนตกลงกันได้ไม่รวมค่าเที่ยวช้อปปิ้ง
เป็นไงต่อ แล้วดูโปรไฟล์นะครับ คือก็แบบใช้เป็นรูปภาพของทหารคนหนึ่ง แล้วก็มี Facebook แปะไว้ แต่ในใน Facebook เนี่ยเขียนว่าแต่งงานแล้วกับผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ให้ยุ่งเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่น แต่ดันเอาเฟซส่วนตัวมาเปิดเผยละ ก็แปลกๆแล้วนะ หลังจากนั้นเป็นไงต่อครับ
ก็ทักถามไปว่าเงินเดือนให้ประมาณเท่าไหร่คะอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าหนูอยากได้เท่าไหร่ว่ามาเลยผมไม่ไหวเดี๋ยวผมบอกเอง
อืม อืม
หนูก็ตอบไปว่าเดือนละแสนค่ะ
เขาตอบว่า
โอเคครับ
โอ้ ตอบตกลงอย่างไวเลยนะ ไม่มีต่อลงต่อรองเลยนะ หลังจากนั้นเขาว่าไงต่อครับ
ถามว่าหนูอยู่แถวไหนอ่ะแล้วหนูก็ตอบว่าอยู่กรุงเทพเขาก็ตอบมาว่าอ๋อถ้าไกลก็นัดเดือนละครั้งตอนสิ้นเดือนก็ได้เน้นโทรเน้นคอเอาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่ง นี้มา
ไหนส่งรูปมานะครับ
ส่งที่เคยโอนอ่ะ
เหมือนเขาส่งรูปหลักฐานมาว่าแบบ
โอนจริง
เอ่อ เคยแบบมีการโอนเงินให้แล้วเนี่ย โชว์หลักฐานเพื่อให้
เชื่อใจ
ทางฝั่งเหยื่อเนี่ยเชื่อใจนะครับ ยืมตังค์หน่อย ห้าหมื่น แม่งก็โอนเลยครับ โอนเลย ห้าหมื่น คือเหมือนกับว่าทำให้เหยื่อเนี่ย เริ่มเห็นตัวเงินละ เริ่มแบบอยากได้แล้ว ถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเริ่มอาจจะมองนานาแปลกๆแล้ว
อืม
ว่าทำไมนานาถึงแบบยังไปคุยต่ออะไรเงี้ย ผมก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วินาทีแรกนานาได้มีการติดต่อแล้วก็ปรึกษากับทางทีมงานแล้วก็ทางผม ไม่งั้นนานาก็คงไม่ได้ทักไปต่ออยู่แล้ว
ใช่
ก็คงลบบล็อกทิ้ง
หนูก็คงแบบไม่สนใจแล้ว
คือผมก็เป็นคนบอกนานาเองว่าให้ลองแกล้งๆคุยไปก่อน ตามน้ำไปก่อน เพราะว่าอยากจะเอามันเป็นกรณีศึกษาให้กับคนดูนะครับ เพราะเคสนี้บอกเลยว่าทีมงานเราไม่เคยเจอแน่นอน เพราะทีมงานเราเป็นผู้ชาย
<laughs> ใช่
หลังจากนั้นนะครับ เขาบอกว่าไง
เขาตอบไปว่าหนูจะรู้ได้ไงว่าพี่ไม่หลอกพี่เขาก็ตอบว่าถ้าพี่หลอกก็แจ้งเอเย่นได้เลยเขามีข้อมูลพี่ครบหมด
ใช้คำว่าเอเย่นนะเหมือนมีการใช้คำพูดให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือโดยการบอกแจ้งเอเย่นได้เลยนะถ้าพี่หลอกอะไรเงี้ย
หนูก็ถามไปว่าแล้วหนูจะได้เงินเมื่อไหร่
ตอบว่าทุกสิ้นเดือนต้องบอกก่อนนะพี่ไม่มีการโอนเงินใดๆเอ้าทำไมอ่ะแล้วทำไมหลักฐานถึงส่งมาว่าให้เป็นโอนนะแล้วทีนี้มาบอกว่าจะไม่มีการโอนใดๆนะมั่นใจแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ว่าแม่งคือมิจฉาชีพถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการวางแผนแล้วว่าเราจะต้องนัดเจอมันเว้ยเพื่อที่จะทำการจับกลุ่ม
แล้วพี่จะนัดเจอเมื่อไหร่นัดเจอที่ไหนเนี่ยเขาก็ตอบมาว่าก็สิ้นเดือนอะหนูว่างช่วงไหนเขาก็บอกว่าโทรคุยไหมหนูก็ถามว่าโทรคุยเรื่องอะไรเขาบอกก็เรื่อยเปื่อย
อืม อืม
แล้วเขาก็โทรมาอยู่บ้านอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้รับสรุปยังไงเนี่ยหนูอยากทำจริงไหมหรือแค่มาปั่นผมเฉยๆแล้วหนูก็ถามว่าทำไมต้องคอล่ะอ้าวย้อนกลับไปอ่านข้อตกลงเราสิครับเขาบอกพี่โอนมาก่อนได้ไหมอ้าวย้อนกลับไปอ่านอีกทีเหมือนขู่อ่ะ
อืม อืมคือพอไม่รับสายในรอบแรกเนี่ยเริ่มทำตัวเหมือนกับว่าเป็นผู้ควบคุมแล้วว่าคุณจะต้องทำตามผมนะคุณจะต้องรับสายนะไม่งั้นคุณ
อืม ใช่
ก็จะไม่ได้เงินนะคือตอนนั้นนะผมก็อยากให้เขาโอนเงินมานะเพราะว่าจะได้รู้บัญชีไงถ้ามันโอนจริงอ่ะก็มีการใช้คำพูดนะ ถ้าไม่กล้าหรือกลัวก็ไม่ควรทักมานะครับผมเสียเวลาและความรู้สึกมากๆอันนี้คือจะมาหลอกเอาเงินเหรอครับ
ไม่โอเคเลย
คือแบบผมรู้เลยว่าอันนี้คือทรงโรคจิตสังคมไม่ยอมรับนะครับตอนอยู่ในสังคมของตัวเองเนี่ยคงโดนคนอื่นกลั่นแกล้งมาเยอะแล้วก็พอมาเป็นมิจฉาชีพทำให้ตัวเองดูใหญ่ดูสามารถควบคุมใครได้ผมว่าตัวจริงเขาน่าจะเป็นแค่ loser คนหนึ่งแหละ
สามทุ่มมันโทรมาอีกแล้วหนูก็ไม่รับละแล้วมันก็ทักมาว่าสรุปคือทักมาปั่นมาป่วนใช่ไหมครับแบบนี้งั้นขออนุญาตแคปประจานนะครับขู่
อืม เริ่มมีการขู่แล้วเริ่มมีการใช้คำว่าประจานนะครับอย่าลืมนะครับว่าผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็ต้องแบบมีความกลัวอยู่แล้วเพราะว่าเขามา
ใช่
มาเป็นอย่างนี้เหมือนมาเป็นเด็กเสี่ยมันก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวจะอนุญาตแคปประจานนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะมันจะไปแคปประจานเนี่ยไม่กลัวตัวเองโดนเมียด่าก่อนเนาะไม่โดนเมียจับได้ก่อนแล้วถ้าตัวเองจะไปแคปประจานอ่ะเริ่มงงแล้วว่าทำไมเขาถึงมาเลือกเป็นนานาวนะนั้นที่แบบมีช่อง YouTube มีอะไรเงี้ย มันต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างที่มันอาจจะอยากมาแบล็กเมล์หรือเปล่า
ผู้หญิงที่เป็นเอเจนซี่เขาทักมาทำไมตัวเองไปทำแบบนั้นนะคะมันเสียเครดิตทางเขาและตัวเองเลยนะหนูเอ๊ะอะไรวะหนูก็เข้าไปดูมันโพสต์ประจาน
อ่ะ อ่า ฝากเตือนคนในกลุ่มหน่อยครับระวังคนนี้ตกลงอะไรหมดทุกอย่างแต่ไม่ยอมทำอะไรเลยน่าจะมาหลอกเอาเงินเฉยๆนะครับเป็นถึงยูทูบเบอร์ด้วยฝากเพื่อนแชร์ประจานไปเลยนะครับระวังกันด้วยและฝากถึงเอเย่นคัดคนดีๆหน่อยนะครับฝากด้วยครับอุ้ยโอ้โหคำพูดนี่คือมาครบเลยอีกงอีโก้ใช้อำนาจนะครับ
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าแล้วมาตกลงอะไรกับเขาไว้ล่ะคะถ้าทำไม่ได้แล้วตกลงทำไมรีบไปทำอะไรสักอย่างได้ไหมก่อนเราทั้งคู่จะเสียหายมากไปกว่านี้
อ่า อ่าเริ่มใช้คำพูดให้ดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเป็นเรื่องระดับประเทศเลยนะคือแบบว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าตัว
ใช่
Facebook กับตัว ไลน์ เนี่ยคือคนเดียวกันไหมแต่ Facebook เนี่ยมีตัวตนจริงแน่ๆมีคนนี้อยู่จริงๆผมติดต่อไปทั้งเพื่อนเขานะครับแล้วก็ภรรยาเขาแล้วก็ตัวเขาเองผมได้ข้อมูลมาว่ามีคนโดนแบบนี้แล้วก็ทักไปหาเขา
ใช่
เยอะมากครับผม อ่าแล้วเขาก็บอกผมมาก่อนเลยนะก่อนที่ผมจะถามอีกนะครับว่าได้เป็นมิจฉาชีพไหมเขาบอกผมก่อนเลยว่า มีคนทักมาหลายคนเหมือนกันว่าใช้หน้าของสามีเขาเนี่ยไปตั้งเป็นไลน์แล้วก็ทักไปจีบไปขอเลี้ยงดูนะครับทีนี้แหละผมแบบมั่นใจประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะว่าทางตัวจริงเนี่ยยอมที่จะให้เบอร์มา แล้วก็ลองพูดถึงเรื่องกฎหมายไปว่าถ้าพี่ยืนยันว่าไม่ได้ทำเนี่ยให้พี่ไป ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับแล้วก็ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเราจะได้มี ตัวผู้เสียหายนะครับที่ถูกแอบอ้างนะครับหลังจากนั้นเขาก็ทำการไป ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยครับแล้วก็ส่งเป็นไฟล์มาให้ผมมีชื่อนามสกุลถูกต้องชัดเจนตาม Facebook สรุปว่าตัวคนที่อยู่ในรูปที่มิจฉาชีพเอามาแอบอ้างเนี่ยผู้ชายคนนี้มีตัวตนอยู่จริง แต่เขาไม่ได้ทำสิ่งนี้นะครับเขาไม่ได้มาทักหาเลี้ยงผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วก็ประสานทางตำรวจไปเรียบร้อยนะครับว่าเราก็เอาทางทีมไปแอบซุ่มจับได้เลย
ใช่
เพราะว่ามีทางใบบันทึกประจำวันแล้วแล้วก็มีทางพี่ๆตำรวจที่เล็งไว้เหมือนกันนะครับสำหรับคนคนนี้
เอาหนูก็ทักไปอีกว่าพี่สะดวกนัดเจอกันไหมคะแล้วเขาก็บอกว่านัดเจออะไรครับเลิกป่วนได้แล้วครับแล้วพี่อยากให้หนูทำอะไร <laughs> หนูก็ถามไปเพราะว่าที่เขาไปประจานหนูไง
คือเหมือนเราก็พยายามจะหว่านล้อมนัดเจออะไรเงี้ยแหละ
เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วเราตกลงอะไรกันไว้ล่ะครับตอบว่าโทรโทรใช่ไหมพี่สะดวกวันไหนเขาก็ตอบว่าวันนี้แหละ
ตัวมิจฉาชีพนี่ก็คือปัดแล้วนะครับคือทนไม่ไหวแล้ว <laughs> อยากวิดีโอคอลแล้วอะแล้วเดี๋ยวเราอยากรู้แล้วว่าตอนวิดีโอคอลจะเป็นยังไงนะ
อืม
ว่า วันที่วิดีโอคอลนะครับก็ให้ป้าป้าเป็นคนคุยนะครับ
อยู่กับใครคนเดียวปะ
ใช่ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่ ไม่เห็นอะไรเลย
อายุยี่สิบค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่
แล้วพี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
เสียงเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบผอมนะแห้งๆนะ
เสียงเขาเหมือนคนโรคจิตอะคนเนี้ย
เออซึ่งตัวจริงไม่ใช่เป็นเสียงอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนพูดจาแบบนี้นะครับ
อยู่กับใครคนเดียวปะ
ใช่ค่ะ
เปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อย
คือ มิจฉาชีพก็มีการหว่านล้อมให้เปิดกล้องให้ได้มันจะเปิดทำไมเนี่ย ตัวมิจฉาชีพเองไม่เปิดกล้องนะ
ช่วยพี่หน่อยได้ปะ
อะไรนะคะ
ช่วยช่วยช่วยพี่หน่อย
ช่วยอะไรคะ
ให้พูดตรงๆเลย
ได้ตรงๆเลยก็ได้
ช่วยให้เสร็จช่วยให้เสร็จ
ให้
คือเสียงมันคือโรคจิตอะ
ให้เสร็จ
ให้สิทธิ์ ฮะ
เสร็จเสร็จ
ช่วยให้เสร็จเนี่ยแหละตอนนี้ผมต้องบอกว่าป๊อปเป้าอาจจะแบบไม่รู้คำศัพท์นะเปิดกล้องช่วยพี่หน่อยอ่าเริ่มเริ่มมีการแบบ <laughs> อยากจะเปิดกล้องเต็มทีแล้วอะเดี๋ยวเราก็จะให้ตามที่เขาต้องการครับเราก็จะเปิดกล้องช่วยเขานั่นเอง
เปิดแล้วนะพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสาม
ไหนอะ
สวัสดีครับพี่
อะไร
ว่าไงครับ
ฮะ
ผมตามจับคุณแน่
ทำไมอะ
ผมรู้ตัวจริงคนแล้วครับ แล้วผมก็ตาม
อ้าวแล้วผมทำอะไรเนี่ย
ตามไปที่ Facebook ตัวจริงแล้วด้วย อะไรอะอะไร เขาตามจับคุณอยู่ด้วยตอนนี้
อืมแล้วผมทำ
ตอนนี้มิจฉาชีพเปิดหน้ามาเป็นหน้าดำนี่
มันบอกว่าฮะ
เหวอฮะอะไรนะอะไรอะอะไรอะไรอะ
แล้วแล้วกูทำอะไร
มึงโดนจับแน่กูได้ที่อยู่มึงแล้วมึงโดนแน่มึงรู้จักกูไหม
ไม่รู้จักไอ้สัส
รู้จักไหม ไม่รู้จักไอ้สัส
ไม่รู้จักก็ดีแล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้จักเองอะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็มีการด่ากันแบบนานมากผมก็แบบวิดีโอคอลหาตัวจริงครับแล้วให้สองคนคุยกันเองเลยนี่ซึ่งตัวจริง พี่เขาตัวจริงก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนมิจฉาชีพก็อยู่ในสายด้วยนะตอนนั้นนั่นหมายความว่าตัวจริงเขาก็มีอยู่จริงนะครับส่วนมิจฉาชีพไม่ใช่ตัวคนในรูปแน่นอนบางเรื่องในคดีความมันก็เปิดเผยมากไม่ได้นะครับแต่ผมบอกว่าจบไม่สวยแน่นอนคดีนี้นะครับเพราะว่าตัวคนที่เป็นคนผู้เสียหายเขาเป็นทหารด้วยนะมิจฉาชีพคนนี้จุดประสงค์จริงเขาแบบอัดวิดีโอไปแบล็กเมย์อะไรเงี้ยเวลาแบบหลงเชื่อวิดีโอคอลแล้วถอดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยบางคนฆ่าตัวตายเลยนะผู้หญิงคนไหนที่ถูกประจานในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะครับก็สามารถส่งมาให้ทางเพจเราช่วยเหลือได้นะครับหรือแนะนำว่าทางที่ดีที่สุดนะครับติดต่อทางตำรวจเลยบอกเลยว่าคุณคนนี้ที่ถ้าคุณดูคลิปอยู่นะยังไงคุณก็ต้องโดนอยู่แล้วอยากเจอผมคุณทักมาในเพจหรือจะติดต่อเบอร์นี้ก็ได้หรือสปอนเซอร์จะเข้าก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กับรายการโกงไหมครับ
บุยบุย